นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ณโอกาสนี้เป็นต้นไป เป็นโอกาสฟังธรรม เป็นโอกาสปฏิบัติบูชา ให้พากันนั่งขัดสมาธิเพชร การนั่งขัดสมาธิเพชรนี้ ให้เอาขาซ้ายขึ้นมาทับขาขวา แล้วก็เอาขาขวาขึ้นมาทับขาซ้าย เอามือขวาทับมือซ้ายตั้งกายให้เที่ยงตรงหลับตานึกภาวนา พุทโธทุกลมหายใจเข้าออก ตั้งจิตตั้งใจขึ้นมา อย่าให้จิตใจ หวั่นไหวสั่นสะเทือนด้วย ความไม่สบายหรือสบาย จงยกจิตใจของตนให้สูงขึ้นอย่าให้จิตใจมันต่ำเลื่อนลอยไปตามอารมณ์กิเลส การปฏิบัติบูชานั่งสมาธิภาวนานี้ เรียกว่าเป็นเวลาทำจริงปฏิบัติจริง ไม่ว่าพระพุทธเจ้าหรือพระสงฆ์สาวกในครั้งพุทธกาล เมื่อท่านนั่งสมาธิภาวนาแล้ว ท่านตั้งใจเอาจริงเอาจัง คือไม่ยอมให้กิเลสจูงจมูกไปมาตามธรรมดาของอารมณ์ เท่ากันก็ว่าเป็นพระปิดทวารการนั่งภาวนานี้ พระปิดทวารนั้นเขาเพิ่นทำเป็นปิดตาทั้งสองข้าง แล้วก็มีมืออีกสองข้างปิดหู ปิดจมูกปิดปาก ปิดทวารหนักทวารเบา อันนี้เป็นนิมิตหมาย ให้เราทั้งหลายคิด คำว่าพระปิดทวารคือว่าไม่ให้จิตใจออกมาโลเลตามรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ <coughs> ให้จิตใจอยู่ภายใน หรือว่าเอาชนะใจของตนให้ได้ เมื่อยังชนะไม่ได้ก็ต้องสังวรระวังเรียกว่าปิดทวารปิดอินทรีย์ก็ว่าได้ อินทรีย์คือความเป็นใหญ่ ตาเป็นใหญ่ในการดูโลก ก็ปิดเสีย หูมีความเป็นใหญ่ในการฟังเสียงก็เรียกว่าปิดไม่ฟังเสียงอย่างอื่นฟังเสียงธรรมะธรรมโม ฟังเสียงภาวนาอย่างเดียว กลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ก็เรียกว่าปิดคือไม่ให้จิตใจ ออกไปรับรู้รับเห็น ให้ใจภาวนาอย่างเดียวจะภาวนาบทใดข้อใดได้ทั้งนั้น แต่ที่ท่านสอนให้ว่าพุทโธนั้นคือว่าสอนไว้เป็นศูนย์กลาง สอนไว้เป็นศูนย์ เรากำหนดความตายให้ได้ทุกลมหายใจเข้าออกก็เป็นภาวนา หรือมากำหนดว่าเรามีความแก่เป็นธรรมดาหนีความแก่ไม่พ้น เพ่งดูความแก่ความชราของตัวเอง หรือเอาคำว่าความเจ็บไข้ได้ป่วยมีอยู่ในรูปร่างกายของเราเอามาสอนใจ ก็ได้ทั้งนั้น เพราะว่าอุบายภาวนานั้นไม่เลือก สุดแต่ว่าเรานึกอุบายธรรมอันใดหรือได้รู้ได้เห็นสิ่งใดเอาสิ่งนั้นมาสอนใจ จุดแรกคือว่าต้องการจิตใจสงบตั้งมั่น ดูองค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราทั้งหลายในคืนวันที่พระพุทธเจ้าจะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้านั้น พระองค์มีสัจจะอธิษฐานลงไป คือเอาจริงทำจริงไม่ยอมให้กิเลส เก่าๆนั้นมาทับถมจิตใจของพระองค์ แล้วว่าตัดทิ้งละทิ้ง เอาจิตใจดวงปัจจุบันเป็นที่ตั้งภาวนา แล้วความเจ็บปวดทุกขเวทนามึนซาอะไรก็ตามพระองค์ตัดทิ้ง คือไม่ให้จิตใจของพระองค์ไปยึดไปถือทุกขเวทนา หรือว่าสุขเวทนาก็ไม่ให้จิตไปหลงสบายกายสบายใจอย่างนั้นอย่างนี้ก็ไม่ให้ไปหลงอยู่ในความสบาย ทุกขเวทนาความเจ็บไข้ได้ป่วยก็ดีโรคภัยต่างๆมันมีอยู่ในร่างกายก็ตาม ท่านก็ไม่ให้เอามาเป็นอารมณ์เป็นทุกข์เป็นร้อน ธรรมดารูปขันธ์ร่างกายมนุษย์นี้ ไม่ใช่จะเป็นของมั่นคงถาวรยั่งยืนอยู่ชั่วฟ้าดินสลายที่ไหน เกิดมาแล้วย่อมแก่ย่อมเจ็บย่อมไข้และผลที่สุดย่อมตาย ตายนั้นไม่ได้หมายว่าแก่ชราไปมาไม่ได้จึงตายทุกคนไป ไม่ใช่ เมื่อเกิดมาแล้วนับตั้งแต่ตั้งปฏิสนธิวิญญาณในท้องแม่แล้วมันก็ตายได้ทุกเวลา ที่เราทุกคนยังเหลืออยู่ยังไม่ตายเหมือนคนทั้งหลายที่เขาตายไปนั่นก็คือว่าบุญยังรักษาไว้อยู่ ถ้าหากว่าบุญไม่มี เราจะมานั่งภาวนาอย่างนี้ไม่ได้ บุญมันยังช่วยรักษาไว้ไม่ให้ตาย ความตายนี่มันมีอยู่ทุกลมหายใจเข้าออก เป็นที่ตายได้ทุกเวลา การภาวนานี้ <coughs> เป็นโอบายยกจิตใจให้พ้นจากความตาย พ้นกว่าจากความแก่ความเจ็บความไข้ความตายต่อไป ไม่ให้จิตมายินดีพอใจในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ทั้งดีและไม่ดี จึงมีวิธีรวมเอาดวงจิตดวงใจให้มาสงบตั้งมั่นอยู่ในหัวใจของตัวของตัว ไม่ให้ไปยินดียินร้าย เกลียดชังคนอื่นสัตว์อื่นไม่ได้ ดวงจิตดวงใจดวงนี้นั้นถ้าหากว่าเราไม่สังวรระวัง มันมักจะไม่เห็นตัวเองไม่เห็นใจของตัวเอง หรือว่าโทษของผู้อื่นนั้นเห็นได้ง่ายฝ่ายของตัวเห็นได้ยาก คือมันไม่มองเข้ามามันมองออกไปคิดออกไปหลงไปตามภายนอกจึงไม่ค่อยจะรู้สึกตัว เมื่อถึงคราวนั่งสมาธิภาวนาท่านจึงให้รวมเข้ามาสงบเข้ามา เรานึกอะไรเจริญอะไรเป็นอุบายธรรมก็นึกอุบายธรรมนั่นๆให้ติดต่อนอเนื่องอยู่ในจิต ไม่ให้จิตมันออกไปภายนอก จิตใจจริงๆมันไม่ได้อยู่ภายนอก ภายนอกออกไปนั้นมันเป็นสังขารจิต สังขารจิตนั้นมีหน้าที่คิดนึกปรุงแต่งต่ออะไรต่อมิอะไรเลื่อยเปื่อยไปภายนอกอันนั้นพระพุทธเจ้าสอนให้ละทิ้ง อย่าได้ตามมันไป ตัวตามไปไม่ได้ ละทิ้งอย่างเดียวประหารทิ้งอย่างเดียวเรียกว่าปหาตปธรรม ละทิ้งปล่อยทิ้งมันก็หมดที่เท่านั้น ส่วนว่าดวงจิตดวงใจที่มีความรู้อยู่ภายในนี้ก็ให้ตั้งมั่นลงไป ไม่ให้ไปยึดทุกขเวทนาสุขเวทนาดีใจเสียใจไม่ให้ใจไปยึดถือเอา ให้จิตใจนี้ตั้งมั่นลงไปในภาวนาในใจของตัวเอง รวมใจเข้ามาสงบลงไป ดวงจิตดวงใจที่เราฟังธรรมฟังเสียงได้ยินอยู่นี่ มีอยู่ที่นี้ไม่ได้มีอยู่ที่อื่น ไปหาใต้น้ำใต้ดินก็ไม่มีท้องฟ้าอากาศอวกาศก็ไม่มี มีอยู่ภายในหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบคือตัวเราท่านทั้งหลายนี่แหละ ให้รวมให้สงบเข้ามาที่นี่จึงจะรู้ได้เข้าใจ ถ้าไม่รวมไม่สงบเข้ามามัวแต่แส่สายลุ่มหลงดิ้นรนวุ่นวายไปตามกิเลสในโลกนั้น อยู่ไปตนจนตายก็ตายทิ้งเปล่าๆนั่นแหละไม่ได้อะไร จึงสมควรที่เราทุกคนจะต้องภาวนารวมจิตรวมใจให้สงบตั้งมั่นลงไปให้ได้จริงๆ เพราะว่าจิตนี่แหละ จะเป็นผู้เบิกทาง เปิดทางเบิกทางถ้าทำถนนหนทางก็เรียกว่า เบิกทาง คือตั้งอกตั้งใจลงไปว่าเราจะตั้งใจปฏิบัติบูชาภาวนาให้ถึง <coughs> ความรู้แจ้งเห็นจริงภายในจิตใจให้ได้ จิตใจอ่อนแอท้อแท้กลัวตายไม่ให้มี ดูพระพุทธเจ้าของเราวันที่พระองค์จะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า พระองค์มีจิตใจอันเข้มข้น มีจิตใจอันเสียสละ แม้ชีวิตท่านก็สามารถเสียสละได้ คือท่านไม่กลัว ไม่กลัวเจ็บ ไม่กลัวไข้ ไม่กลัวเป็นกลัวตาย ท่านนั่งภาวนาได้ตลอดคืน แล้วก็นั่งได้ตลอด7 วัน 7 วัน 7 7 49 ก็ไม่เห็นท่านตาย